เขาก็ต้องไปเลยเขาจะว่าเนี่ยเขาไปว่าเลย
เนี่ย
กินเรื่องงานของนั้น
เออ บ่ได้มาอีก
ดูแจ๊ดกับอันไปเลย
เดี๋ยวบุญหลัง
กินก้อยมันต้องยังเสีย
เออเออเออบุญหลังที่แสนมึงบุญหลัง
โอ้ยมันต้องมาขนาดนั้นใส่ความเพิ่น
โอเคครับ
มันใส่วันเกิดเนาะ
เนื้อกิน
เห็นบ่นี่
ซุ่มกัน
มื่อนั้นเขาซื้อร้อยห้าสิบบาทเบา ว่าน้ำล่างจาง
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้เท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบเออสามร้อยอันนี้ยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาท
เอาที่ได้ทุบ
ชัวร์เลือด
เราซัวว่าเอา
เลือดเสื้อบาท
ซัวเหือน เขาต้องหาคนดีๆจังหน่อย
มึงมีคนดีเลยอยู่เนี่ย
แล้วแต่เสียแล้วต้องให้ก็โม
อันตัง
เอาเราไปกินหัวละกันนะ
จุ
ได้
นะครับ จุเที่ยงน้ำกัน
ได้
เออ
แซ่บๆนะครับ
ใส่เส้นก็ได้ไม่ใส่จานก็ได้
โดย
แม่
เดี๋ยว
หม้อนี่ดิต้มเส้นนี้ดิ
เออ
ลวกลวก
โอ้เรื่องเย็นหมอเรื่องมัน เอาฟางแดงมาต้มกินนะ
แน่นอน
โอ้ยบอกบอกยาบอกเป็ดมือแล้วอย่านั่งแดงนะเป็นยา
แม่
ใบเตยหอมสีมาใส่กัน
แซ่บๆนะครับซอยจุกินเที่ยงน้ำกัน
ขึ้นไปจัดยาใหญ่
โชคดีเด้อมื้อนี้ที่ว่าไปหมอลำมาซอยเนี่ยดูกินเด้อ
ก็นั่น
พระเอกมาล่ำมาซอยเนื้อนะครับ คณะยังก็
อุดมชัยมงคลศิลป์นกยุงทอง
โอ้คือหลายคณะเลยเนาะวันนี้
เอาแต่ก่อน
ร่วมกัน
แต่ก่อน
มาร่วมกันแล้ว
แต่ก่อนเราอยู่นกยุงทอง เขาไล่ออก
ช่วงนี้
ใจครับหัวหน้าตายไปซื้อหนึ่ง
หมอลำติดโควิดออกงานไม่ได้ก็เลยมาซอยเนื้อนะครับ
ตอนแรกออกอย่างนี้ล่ำเหมือนกับวันนี้ค่าแต่เมา
ได้เรียนตลกน้ำอยู่อ่ะ
เป็นคนคุยญี่ปุ่นด้วยเนี่ย
ฟังเอาเลยพี่น้องเลย
ได้เห็นฮอตคุยเขานะ
เรื่องอย่างตลกมาแข่งนะ
มาล่ำด้วยเลย
ดีว่าผัวมาล่ำเนี่ย
เออมาน้ำหมอลำมาเนี่ยมาน้ำหมอล
หัวพี่เด้อรองหัวพี่เด้อรอง
โอ้โห
เปลี่ยนเสียงคือกักว่ะ
มันเป็นระยะ
เตี้ยกูล่มเสียเด้อมือนี่กูตีกระเทยมือนี่ละอะไรหัวได้ละกระเทย ที่นั่นไม่ได้ติ๊กต็อก
แล้วบางอย่าง
มันไม่ได้ติ๊กต็อกอ่ะ พอตลาดกูดินะ
บ่ละมันจอดให้แบบเอาขบวน
บ่ขอคิดว่าซุ่มข้างหน้าสิไปตลาดบ่ซั่นเนาะ
บ่แม่นบ่มิดว่าเอาสุขบวนเขาเขาบ่ลงไปเอาพะนะเลยเข้าไปลงเลยค่อยลงไปเอามัน พอลงมันตึงอยู่ใส่พะนะย่างไปปั๊บปื้ดออกนี่งง
หน่อยตามมา
ไม่ได้ใส่เอา
โอ้บินขึ้นแล้ว
นี่กี่ได้วะจอกจอก
มันมีน้ำร้อนลวกตอน
เมื่อหลัง
ยกเว้นไปแล้วเขาลุ่งเจ้านะ
เรียกว่าไปเด้อตี
นี่ครับซอยเนื้อกินเที่ยงน้ำกันนะครับทีมงาน ธงไซย ซาวด์นะครับพร้อมครับ
เอาโอ้มันคือหลุยลูกหีบอ่ะนี่
เอา
ตัวเราเนาะ
จังไร
ยังหลัง
ผมยิงหลังค่ายเลยปะน้อง
อ๋อบ่ครบรอบสามรอบนี่
อืมมาดู
ผมซื้อใหม่ตัวเนี่ยอย่าง
จึม แซ่บแล้ว
นอนลงอีกท้ายรูปเบิ่ง
อย่าสู้อยู่ไกลปัญหาผู้ใส่เสือ
กูท้ายลงเฟซปั๊บอีเก้มึงจะมา
รับรองตับหายด้วยพี่น้องเลย
แค่เสียลูกพี่มายุเป็นลักษณะลูกร่างลักษณะจน
ไม่ใจนะไปอยู่คนนั้นคนหนึ่ง แต่ว่าเขาจะแตกแถวนั่น
อันไหนข้างหน้ามันอันนี้คืออันเดียวอันนี้เนาะ
เดียวกัน
อันเดียวกันนะ
ใส่มัน
ปลาขี้ริ้วอะ
โบกแรกต้องว่าเป็นมันข้าวอะไรโบกสองฮอนก็ตี
อันไหน
หัวใจมันหรอปะ
เออแกว่าสั้นจะว่าขึ้นทุกคนอันนั้นอันนั้นผมรู้เรื่องเลย เออ
สมัครมาอ่ะ
แซ่บน้ำกันนะครับผมพี่น้อง
ขอโทษ
อันนี้จู่อยู่เนี่ยจู่ให้เนี่ย
เป็นงานก่อสร้างผมไปถึงกับดินนี่แล้วปะ
กินกับปูนเถอะ
ก็อย่าง
แข็งแรงจริง
เออกินกับเอาโถไว้กูได้มากนะไม่แค่นี้ละหอม
แล้วแต่ไปเช็คมากกันเลยก็กินกันรถ
ปาดเจ้าจะเอาเบิร์ดทุกคนอีกเดียว
หลังกันยัง
เยี่ยมมาหลายเท่าที
มาละยี่สิบบาท
แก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 ที่มุ้ยถุงใจ
ฮะ
ที่มุ้ยถุงใจแก้ว
แกเอาไปจะไม่ถูกใช้
มันสิปาดยาง
ว่าเดี๋ยว
ปลาถุงรถแล้ว
ปาดถุงครับเนี่ยรถ
ไม่กินอะไรเมื่อว่า ทางวันอยู่นี่มือเดียวเนาะ
ก็ปาดร้อน
เอามาเบิ่งการคั่นเลือดนะครับ
แต่ใครกูไม่เนาะเขาเรื่องซื้อ
เฮ้ยมาบอกอย่างนี้ดูนะ
นี่เงื่อนไป
นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตามพี่น้อง
เขาเอายางเป็นเสื่อน ม่องมือนั้นอยู่หม่องใดวะ
จานมองเหรอ
เห็นอยู่รอๆถ้าเจ้าผูกไว้หนาบ้านนะ
อันนี้เป็นจะใส่
ก้อยกินก็
ว่านั่นเรียก
เอา
ยังอ๋อมันมีเรียกพอไม่ไงผูกไว้กระถางยางแบบไม่รู้ ว่าแต่นี่ไม่รู้เปิดร้านตัว
นี่ซอยกินแซ่บๆซอยจุ ผู้ลาบลาบผู้จุ
โอ้ยย่นคืออะไรเว้ย
อันนี้พระเอกหมอลำนะครับ
เป็นยัง
ใจผู้ดีปัน
รู้เลยสมบัติ
ไปแม่ลูกแม่หมอลำอุดมไส้
เรา
ตื่นไม่บอกว่านอนน้ำแม่แล้ว หมอหมอ
ผมงงกับตา
โอ้เรื่องมันเรื่องมันเรื่องนะเรื่องมัน
บ้านใช่ไหมเดี๋ยวผ่านที่บ้าน เอาละเอาเร็วเอาดิกินบุกเบิด
เป็นจูแน่
ครับมาเบิ่งตอนคนลาบว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มันแม่
นี่โอ้ยยังอยู่ใส่เลือด
มันมันฝามันเลยแก้ว
มันจะกินเขาว่าได้แล้วมันอยู่ดูอ่ะ
เอาเขาไม่กินพร้อมตัว
อยากมันมันอะไร
บริจงเด้อ
ในเราครับคือแบบผู้ใดบ่กินกันเดี๋ยว
เดี๋ยวบริจง
หัวจงแม่พี่จงแม่จงแม่โอ้พี่ก็บ่จง
อายิโนโมโตะ
มันน้ำตาลเด้อ
โอ้หน่อยบ่
ใส่อยู่
ผมบ่ใส่หลายใส่พอมีอันนี้อันนี้นี่
เว้ยห้องว่าสำนักงาน
มา
ชั่วโมงเดียวแล้ว
คือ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 
บ่อยากไปไทยลงเฟซเล่าคนซื้อเรา
การงาน บ่ได้เลยเป็นงานครับเข้าบ่ได้
ใส่ไปต้อง
เอาเอาน้ำมันหลอด
เอาไว้กินกับเอาเอา
หยาบนะครับฝนเนี่ย
ว่าว่าว่า
ต้องอัดไฟต้องติดไฟ
งามดิ
เอาเถอะ
บอกนี่มันติดหัวใจอันที่ว่าหัวใจ
ใส่หอมลาบลงไป
ว่าได้
นะครับ
เกลือเลยไปตรงไหนบอกมา
บริษัทเราอยู่ที่
พออีกจะอันไหนนะก่อน
ย่านได้ออก
อันไหนอันไหนเอามา
มันขึ้น
เอาไหน
ไปสอนจะขั้นไว้
ต้นก็งานไปนี่ละ
หน้าตางามอยู่ที
เอา ไอ้เออเห็นขนาดตาของงามๆว่าจริงนะ
แกงานเป็นอย่างคนตั้งกันหลายเนาะ
เรื่องมันไหนพี่
ก็เยอะ
เบิ่งการคนลาบต่อนะครับ
รู้ครับรู้
อยู่กับเราไม่ซีเรียสเนาะ
เฮ้ยเหนียวหรอ
ที่เลียดเสื่อนนะ
มึงเหนียวอ่ะ
ย่ำตุกวนอยู่นะ
นี่นะ
เออเนอะ
พอเราถึงตุกวน
หาบ่ถือกันดีๆเป็นหมู่กันแล้วบ่ถือกัน
ไป
ว่าแม่เนี่ยเวลาเราใส่เขาบอกเขาก็ไม่ได้แค่เราดอกอันนั้นนั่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 นมันเช็คอีหยังอันนั้น
เอาเอายังไง
อืม
เอาย่ำได้จะพากันซีม
โอ้กระจังหลายจุลุยยืนปะเศร้า
มันก็ได้เข้ากันเนาะ
เอาหอมนี่เจ้าก็บ่ใส่หรอก
ใส่แล้วต่อใส่ท้องต้นผู้ใดมัก
อะไรไม่รู้เขาไปซื้อมันนั้นร้อยห้าสิบบาทมันเป็นแต่หอม
เอา
เสียใจเกาเหลาค่ะ
ลงอีกเดี๋ยวลง
จางไร
ต้องกินคนละเดือนเลยจ้ะแล้วเพราะว่าอย่างที่บอกเราบ่ได้
ไปกินละลายได้ทางแก้วนะมันกันทางแก้วอ๋ออ๋อแก้ว
ละมีหรอก
ออกแล้วออกแล้ว
เป็นเบาหวานเนี่ยต้องกินจางเนี่ยไอ้
คนคือคนหักกัน
เขาน้ำกัน
หาเรื่องก้อนก็มีนี่
บ้านน่ะพ่ออีเซียวเนี่ยกินได้น่ะไม่กินน้ำมูเฉยน่ะทั้งเศร้าทั้งสวยน่ะเรื่องได้กินได้น่ะ
เมื่อ
ลงไป
ไม่กินได้
กูมาแล้วมึงเข้าไปกระเทยมึงกับกูว่านี่
โอ้ยจะห่วงแล้วโอ้ย
บอกไปจะ
มันดีว่าจานนั่นน่ะ
มันบ่ได้มาบ่
เออคือรถ
พอดี
เกี่ยวกับแซ่บ
เอาละซื้ออย่างนี้กินแต่ไม่ต้องโอ้นี่สมปลาเนี่ย
อืม
แก้มมาเลี้ยง
เนี่ยเราอ่ะ
ใครอยู่เหรอเจ็บมือแรงอยู่ทุกคนอยู่ไม่ได้กินไม่ได้แก้มไม่ได้
หัวเชืองไปตัว
ว่าแล้วเอาคนอยู่เขา
ว้ายคน
ม่วนพูดแบบไหน
ลองมองกับ
ในกระเป๋าห้องบุญน่ะฮะจางน้ำปลามาตัว
บอก
กินเข้มบ่ได้เนาะ
อยู่ใส่อยู่ใส่
อืมใส่ตัว
ว่ามองไงคนนะ
ครั้งเดียว
เริ่ม
เบิดเลยเบิดเลย
ว้าปูมันมาแบบนี้
เอาทางนี้กันเอาทางนี้เอาทางนี้ทางนี้ครับมาเข้มเนี่ย
เนื้อนั่นละนั่นละ
ไม่มันนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรื่องเยี่ยมเนี่ย
คือศูนย์ใช่ไหมบัดนี้เนาะ
กินมาแล้ว
คนอยากสอด
ไม่ใช่วะไม่ใช่มาล่ำทีแรกคง
อย่ามาวันนี้
ว่าคนซื้อ
ไอ้มาล่ำตัว
กินเสียบเลยมั้ย
เจ๊เจ๊
ชดเอาชดเอาไปเว้ย
โอ้เล่นบักสดเอารถ
กินเป็นเสียบ
กินในน้ำรส
มันกล้าสดน้ำแหลปะนั่น
เวลาไปบุญเออเด้อเห็นขายรถขายเนี่ยหันหลังใส่ว่า
ลบไปแล้ว
นี่ซ้ำดิ
เอาแล้วผมตึงมาแล้วปัก
เอานี่ว่านี่สีได้หรอ
หมดแล้ว
เขาเอินค้อนเขาเอินอะไรวะค้อนวะ
ชาวบ้านเจ๊เจ๊ไม่กินข้าวเออติ๊บปุ่นแล้วมันหันหนี้จากห้องปุ่นแล้ว
รู้จักกัน
เออ
เนี่ยครับ
โอ้เป็นภาษาเรามึงอะ
คนงานเขาเจ้าลังมากเลย
มันมีการไม่เทศการเทศปูนมั้งเนี่ยมึง
บ่ล่าบ่
บอกว่าเขาจะขอแบบ
เท่คนนี้เขาเจ้าเขาแบบอยู่
เขาที่เขากินมาที่
เอาเบอร์เด้อเบอร์เด้อจะไหนมันเด้อ
เขาเจ้าเขาจะไม่
อันนี้ซื้อมาครึ่งโลสั่นก็โอ้ยคนหลายก็กระเทือนบ่แซ่บ
จะกินก๋วยเตี๋ยวบ้านแล้วเตี้ย
บ้าของบ่แม่นมักคนมักเนื้อปานนั้นจะว่าไป
มันทุกคนอยู่บนเรือ
ปีนึงให้กินเท่านึงอะไรเนี่ยคนเอา
อืม
งานปะเนาะเป็นทุกมือก็ได้วะ
เมื่อวานตอนแรกกินข้าวไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวคนฮ้อนมันว่าว่าตัวถูกท่านบ้านมีก้อยเนื้อไปก้อยเนื้อในปลาอีก
เบอร์แซ่บ
อืม
ทำแล้วนี่เลยซื้อมามันร้อยหนึ่งอะซื้อไปอันเก่าเราให้สิบบาท
เรา ให้ไม่ได้
อืม
ชิมจะได้เอ๊ะ
มันน่าเสียดายเงินดีๆเหมือน
แจกกันนะพี่น้องนะมื้อนี้โชคดีมีมารับมัน
ซอยเนื้อ
สุกินเนื้อสุกิน
เฮีย
เนื้อปุ่นลาปุ่นลา
ก้อยมันต้องยังเสีย
เออเออเออปุ่นลาคือจานลงปุ่นลา
อืมโอ้ยมันต้องมาหันหน้าไปพุ่นใส่กล้องเพิ่น
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากไว้แค่นี้
สี่พันเลย
แน่นอน
กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับพบกันในคลิปหน้านะครับคลิปนี้
ว่าควายโพสว่าดังวันนี้เจ้าของคลิปแม่